สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ SlowLife Channel วันนี้วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะพาทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์น้ำที่เขื่อนพระรามหกกันค่ะ ณ เวลาที่เราถ่ายทำนี้ก็คือเวลาบ่ายแล้วค่ะ และนี่ก็คือตรงหน้าประตูน้ำพระนารายณ์ น้ำที่จะไปทางคลองระพีพัฒน์ค่ะ ส่วนจุดนี้คือน้ำหน้าเขื่อนพระรามหกที่จะมุ่งหน้าไปทางวัดสตือ น้ำเยอะจริงๆเลยค่ะทุกคนดูค่ะ และนี่ก็คือเขื่อนพระรามหกค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้เราจะแปะคลิปคราวที่แล้วที่เรามาถ่ายเขื่อนพระรามหก เพิ่งจะไม่กี่วันนี้เองค่ะทุกคน ให้ทุกคนดูเปรียบเทียบกับวันนี้ วันนี้คือวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้น้ำคือล้นตลิ่งขึ้นมาแล้วค่ะ และที่เห็นไกลๆนั่นก็คือวัดสตือค่ะทุกคนจากที่เห็นในคลิปไม่ใช่แค่ว่าน้ำเยอะค่ะทุกคน น้ำทั้งเชี่ยวแล้วก็ไหลแรงด้วยค่ะด้านนี้คือหลังเขื่อนพระรามหก น้ำที่ไหลมาจากสระบุรีค่ะ แม่น้ำป่าสักติดกับเขื่อนพระรามหกฝั่งทางนี้จะเป็นประตูน้ำพระนารายณ์ ซึ่งน้ำที่ผ่านประตูน้ำพระนารายณ์ก็จะมุ่งสู่คลองระพีพัฒน์ ที่เห็นด้านหน้านี้ล่ะค่ะ ก็คือคลองระพีพัฒน์ค่ะ ขออนุญาตอธิบายนะคะ เผื่อใครไม่เข้าใจ น้ำที่มาจากแม่น้ำป่าสักจากสระบุรี ก็จะมาถึงตรงนี้นะคะ หลังประตูน้ำพระนารายณ์ หลังเขื่อนพระรามหกเนี่ยค่ะพอมาถึงตรงนี้เนี่ย น้ำก็จะแยกออกเป็นสองฝั่งนะคะ ก็คือผ่านประตูน้ำพระนารายณ์ลงตรงนี้ ก็จะไปคลองระพีพัฒน์ มุ่งหน้าสู่อำเภอหนองแซง อำเภอหนองแค ไปปทุม เส้นนั้นนะคะ ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งของน้ำก็คือจะไหลผ่านเขื่อนพระรามหก ไหลออกไปทางวัดสตือค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์น้ำจากเขื่อนพระรามหก ว่าน้ำที่มุ่งหน้าไปทางวัดสตืออำเภอท่าเรือ สถานการณ์น้ำตอนนี้ไปถึงไหนแล้วก็คือท่วมตลิ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ล้นไปแล้วนะคะ และฝั่งที่ไปทางคลองระพีพัฒน์ผ่านประตูน้ำพระนารายณ์อันนั้นก็ยังไม่น่าเป็นห่วงค่ะ จะอย่างไรก็ตามเราขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะคะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดี ก่อนจากกันหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย